เตรียมมาตรการใหม่เยียวยา คนแก่ เด็ก พิการ คนไร้บ้าน คนตกหล่น คนละ 1,000 บาท 3 เดือน มิถุนาถึงสิงหาคม เสนอใช้งบ 40,000 ล้านบาท กลุ่มคนเข้าข่าย 14 ล้านคนนะครับ ดูรายละเอียดของข่าวนะครับ เพิ่มโครงการเยียวยาใหม่ เช่นคนแก่ เด็ก ผู้พิการ คนไร้บ้าน และคนตกหล่นนะครับ มอบเดือนละ 1,000 บาท นาน 3 เดือนนะครับ โดยเริ่มเดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนายนถึงเดือนสิงหานะครับ เบื้องต้นนะครับ ตามแผนที่เสนอนี้นะครับ คาดใช้งบนะครับ 3-4 หมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งมีคนในกลุ่มนี้รอรับความช่วยเหลือประมาณ 13-14 ล้านคนนะครับ คาดใช้งบประมาณนะครับ คาดใช้งบประมาณ 30,000 นะครับ ถึง 40,000 ล้านบาทนะครับ โดยทางกระทรวงนะครับ จะทำการตรวจสอบนะครับ เพื่อไม่ให้มีความซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันนะครับ 5,000 บาทคูณ 3 เดือนนะครับสำหรับผู้ตกหล่นหรือว่าตกค้างจากโครงการเราไม่ทิ้งกันมีประมาณ 1.7 ล้านนะครับ โดยแบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับ ตัดสิทธิ์นะครับ เพราะซ้ำกับประกันสังคมนะครับ แล้วก็ตัดสิทธิ์เพราะซ้ำกับกลุ่มเกษตรกรนะครับ ด้วย 2 กลุ่มดังกล่าวนะครับ มี 600,000 รายนะครับ คงเหลืออีกประมาณ 1.1 นะครับ ล้านรายที่ใช้งบประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ คอยติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ว่าโครงการนี้นะครับจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้านานนี้แน่นอนนะครับ รอนะครับทางรัฐบาลยืนยันนะครับ ว่าไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้รอนะครับ แล้วรับรองนะครับ โครงการนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ หากใครได้รับแล้วยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับ มาตรการใหม่นะครับ เตรียมมาตรการเยียวยานะครับ คนแก่เด็กผู้พิการ คนไร้บ้านและคนตกหล่นครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการพูดคุยสนทนาไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ